สวัสดีครับวันนี้นะครับผมแบงค์นะครับจาก Ford RMA นะครับก็จะพามาชมคันนี้นะครับเป็น Raptor นะครับสีเทาซึ่งมีการตกแต่งในส่วนของชุดแต่งของ Hamer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพามาดูนะว่ามีแต่งตรงไหนบ้างนะครับที่เป็น Hamer รอบคัน เริ่มข้างบนเลยตัวนี้นะครับเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ 3 จุดนะครับ เป็นสีนะเวลาขับกลางคืนก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเรามากยิ่งขึ้นต่อมาเป็นกันชนหน้าซึ่งกันชนหน้านะครับตัวนี้ เป็นตัวใหม่นะครับสำหรับตัว Raptor โดยเฉพาะนะครับรุ่น Guardian ซึ่งจะได้ในส่วนของสปอตไลท์2ตัว light bar นะครับตรงกลางนะครับ มีห่วงลากจูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ความพิเศษคือมันทำให้ออกแบบมาว่า ให้มันบางลงเนาะบางในที่นี้คือชิ้นงานเล็กลงนะครับมันก็จะเพิ่ม ดูแล้วไม่เทอะทะนะครับต่อมาด้านล่างนะครับ มีกันแคร้งสีแดง3ชิ้นนะครับจะปกป้องเขาเรียกว่าใต้ท้องเครื่องนะครับยาวไปจนถึงตัวชุดเขาเรียกว่าชุดเกียร์ด้านล่างเลยนะครับมี3ชิ้นนะครับอันนี้เป็นของ Hamer นะครับ ต่อมานะครับพามาดู ด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้าง ตัวนี้นะครับเปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะครับเป็นรุ่น Shadow นะครับรุ่น Shadow นะครับความพิเศษคือเวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยเขาจะมีไฟนะครับอยู่ที่ใต้พื้นนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าความปลอดภัยเวลาเราขึ้นรถเนาะเราก็จะได้เห็นว่ามี วัตถุหรืออะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้บ้างนะครับต่อมานะครับด้านข้าง ท้ายรถนะครับเป็น roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้ เป็นรุ่น Warrior นะครับก็จะมี ตัวปีกด้านบนนะครับเป็นตัวคุมแสงนะครับตัวนี้สามารถเปิดไฟได้นะครับส่องสว่างไปทางด้านหลังได้นะครับ ทำด้านหลังกันบ้างบริเวณด้านหลังนะครับติดตั้ง roll bar รุ่น Warrior ซึ่งตัวนี้ความพิเศษคือมันจะมีสปอตไลท์ด้านหลัง2ตัวพร้อมกับไฟเบรกตรงกลางนะครับตัวนี้สามารถทำกิจกรรมด้านหลังได้เนาะเวลาพี่ๆเอารถเข้าไปเข้าแคมป์นะครับต่อมาตัวนี้นะครับท้ายนะครับไฟฟ้านะครับ roller lid นะครับตัวนี้เป็นของ Hamer อีกเหมือนกันนะครับความพิเศษคือตัวนี้นะครับจะได้รีโมทให้ดูนะครับเป็นรีโมทนะครับตัวนี้สามารถสั่งการด้วยรีโมทเราสามารถ เปิดท้ายไฟฟ้านะครับ ด้วยการกดที่รีโมทที่ตัวรถนะครับ ตัวนี้กันน้ำนะครับถึง 98% เลย ให้ดูด้านล่างนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับพร้อมกับมีไฟ นะครับมีไฟด้านในให้ด้วยนะครับส่องดูเวลาเราหยิบสัมภาระนะครับแล้วเวลาปิดนะครับสามารถกดปิด ได้จากตรงนี้เหมือนกันตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เป็นท้ายผ่อนแรงนะครับสำหรับตัว Hamer ฝาท้ายผ่อนแรง ต่อมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้เป็น กันชนนะครับรุ่น Nova Series นะครับ Nova Series ก็จะได้ในส่วนของตัวนี้ไฟถอยนะครับ เพิ่มความสว่างเวลาเราถอยรถกลางคืนมากยิ่งขึ้น ห่วงลากจูงนะครับ 2 จุดนะครับ พร้อมกับตัวห่วงลากเป็นสีแดงนะครับ ก็สามารถลาก เวลารถติดหล่มหรือเงี้ยสามารถลากใช้ลากใช้จูงได้ ต่อมาตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ใส่เพิ่มนะครับ เป็นช่องนะครับ เอาไว้ใส่ตัวบอลลากจูงนะครับ หรือว่าปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นที่จ่ายไฟนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะครับ น่าจะเป็นคันแรก ๆ เลยนะ ที่มีการตกแต่งเขาเรียกว่าเป็น Hamer รอบคันแบบนี้สำหรับในตัว Raptor นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ